สวัสดีครับ มื้อนี้ก็จะมาคุยเรื่องไม้ ไม้โครงสะเดาครับผมซึ่งมีคนถามว่าไม้โครงสะเดาคืออย่างครับผม อ่าก็จะเป็นไม้ โค้งที่เขาไว้สำหรับเฮ็ด built-in เนาะเป็นโค้งไว้เฮ็ดกุผนังเฮ็ด built-in ในห้องตกแต่งภายในครับผมแต่ผมเอามา DIY เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ครับผมซึ่งข้อดีของมันคือ เป็นไม้เนื้อแข็งครับผมเป็นเป็นไม้เนื้อแข็งซึ่ง มอดบ่กินแล้วก็ สีของมันมันก็จะเป็นสี น้ำตาลอมแดงครับผมนี่ครับถ้าลงยูเทนเราก็จะประมาณสีประมาณนี้ครับผม มอดบ่กินแล้วก็พวกนี้ก็ถ้าเอาไปไปไว้กับความชื้นกับพื้นดินเนาะมันก็กินให้เราพวกไม่ยังไม่ทุกจางไม่กินหมดแล้วครับผม ซึ่ง มีซื้อได้ทั่วไปครับผมกับร้านค้าไม้แถวบ้านใกล้บ้านครับผม ลองไปหาดูครับซื้อมาก็จะเป็นมัดเอ่อ ความยาวของมันก็คือสองร้อยสี่สิบเซนครับผมกว้างประมาณสี่ สี่เซนสี่ สี่เซนกว่า สี่จุดหนึ่งประมาณ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง ครับผม เอ่อ กะ ข้อดีของมันผมบอกไปแล้วนี่งาน ที่ได้ที่เฮ็ดเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นะครับ มีความแข็งแรงครับผม ซึ่งซึ่งเหมาะกับร้านเอ่อก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งครับผมก็ มันดีกว่าไม่ บางชนิดที่เป็นไม้เนื้ออ่อนมอดกิน ครับผมแล้วก็ล้าถึงง่ายตัวนี้ล้าบ่ขึ้นครับเพราะว่าผมทายูริเทนเอ่อ หลายรอบข้างล่างก็ทาเนาะหลายในในหลายๆคลิปที่ผม ทาให้เบิ่งครับข้างล่างทุกตัวผมจะทาครับ เอ่อก็ขอบคุณครับที่รับชมและ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ เอ่อให้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับกดหัวใจนะครับผมขอบคุณครับ